เฮ้ย กินเจอซื้อมาค้านี่บักม่วง ซื้อย่างก็กินมันทางเร็ว นี่ว่าใช้บักกระดอกกระเดียแต่มันเรื่องแตกเบิดเนาะ ไอ้กินนั่นปิ้งน้ำเพื่อนสุก
หมดแล้วตลาดดงพี่น้อง อันนี้ตลาดใหญ่
มาแวะตลาดดงต่อพี่น้อง ตลาดนี้เพิ่นก็ว่าคนขายหลายกัน โอ้ก็ยังหลายกันนั่นแหละทางนี้ โอ้คนขาย คิดว่าทางนี้คนสิบ่หลายพี่น้องก็หลายอยู่ เข้ามาเบิ่ง คนขายยังมักสมมักหวาน
กินมันบ่ต้องมื้อผลนะ
35ตัวนี้40
35กับ40
35 40
ต่างกัน
ตัวนี้40
ต่างกันอะไร
ตัวเดียว
ต่างกันมันใหญ่นี่เด้
ต่างกันใหญ่น้อยนึง
แม่น
ก็ต่างกันเล็กน้อย
โดย
ไม่ให้ด่าบ่
อะไรฮะ35
35,000
แต่ในของบ้านเขาเอง
แมนแมน
แม่นบ่หวานบ่
ของมาเป็นเจ้าหาเนาะ
เท่าไรนี่เนาะมันเผานี่
20,000 กีบลูก
20,000 กีบ
โดยสามารถ50
ประมาณเท่าไรเฮ้ย20,000 กีบนะบ่พอร้อย
40 บาท
40 บาทบ่อ๋อ40เนาะ
นี่สามารถ
จุกละ40
สามารถที่มันจะร้อยนึง ถ้าสามารถหาร้อย
มักบัวได้ซั่นนะ
หมักบัวเนาะหมักบัวกับ20,000 กีบ
20,000คือกัน40 บาทพี่น้อง
สามารถได้50,000
ไปย่างเลยว่าซั่นนะ
เนี่ยมาใส่ใส่ก่อน
20,000
ตลาดดงอันนี้คือตลาดดงแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้อง เมืองไซบุทอง ไปเบิ่งท่านนี้ต่อ โอ้โหอันนี้ก็มันยังนี่200,000 200,000 ปลาย โอ้แพงแท้
ฮะ
ฟ้าวนี่เท่าไหร่นะ400,000มันหา600 บาทพี่น้องเอ้ย มันบ่ธรรมดาเลย อ๋ออันละ20 ผ้ามีดก็มีพี่น้องเพียบ น้ำเพิง กล้วยปิ้งเอาบ่เฮ้ยกล้วยปิ้ง เฮ้ยที่รอนะ
ขึ้นใหญ่ไว้แต่ที่เรา
บ่
มันตกแล้วมันใหญ่
ให้เป็นขีด
ขีดละ40
ขีดละ40มันยังน่ะนกเป็ดน้ำบ่นะ ขายได้เลยนะ
ตัว120,000ไก่ฮะ100,000ไก่นะ
อ๋อไก่ป่า
ขีดเลย
ได้มีเช้าถึงบ่
ขีดหนึ่งร้อยตัว
ตัวละ120,000เฮ็ดได้เอานี่
กลางดังเอาหมดแล้ว
อ๋อ งูสิงเนี่ยเจ้าขายได้หนึ่งงูสิงนี่
ถุงละ250,000
อ๋อ
ฝนตกบ่อยู่
250,000ได้พี่น้อง ถุงละ250,000โอ้โห
เอามาต้มว่า
มันไม่ไปกิน เบิ่งพี่น้องตานี่คือตางูสิง ใหญ่อยู่ได้นี่นะ พี่น้องเกือบ100
กินแล้วนะมันบ่มีมันยังใหม่
แม่น ไปคุดแล้วน้อยๆหนึ่ง เติมให้ขอบใจละลายไหมครับ
มันใหญ่ไว้
ตะกี้เขาวันได้เช่เนี่ยบ่มีเดี๋ยวนี้ก็มีเนาะ
มี
มี
ตัวนี้ใกล้ใกล้ๆสิมาแต่สิมาแมงแคงอยู่นี่
ลง
เขาสั่งแมงแคง
เดี๋ยวขอยไปเยี่ยงให้
เอ๊ะขายเป็นถุงเลย
ละ
มันบ่ได้ก็บืนก็มาลองเบิ่ง
โอเค
ตู้เย็นวะ5,000
ปลาข้อขายจังได๋ปลาข้อจัง อ๋อบักใหญ่เลยเอาบ่เลย ในเฮือนท่านได้เฮ็ดกินอยู่ <laughs> เลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ไก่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 
ใช่แม่วันเราอยากได้นะ เอาบ่ปิ้งกล้วยแซ่บก็ยัง ฮะ เจ้าอยากได้หยัง
แพงว่า50
แพง
กองเดียวยังกองเดียว
เงามันแซ่บเนาะของแซ่บ
แพงที่
ม่วง5,000มี10,000
10,000มากล้วย10,000เป็นเงินบาทเป็น20 บาทมากล้วย
แม่นคำเจ้า บ่แพงเนาะ
ของกินของธรรมชาติ
มันเผา
10,000 กีบเงินบาทก็20 บาท
แม่นะ
แนวได้ ได้หวาย ได้หวายได้มันเผา ได้ กิโล นั่นแหละมัน กับแล้ว ได้หมักบัวเลยนะ